สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับคุณครูก็จะมาเฉลยอีกแล้วนะครับ บททดสอบหน่วยที่หนึ่ง แต่ว่าจะเปลี่ยนวิชาจากวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ เป็นวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นหน่วยที่หนึ่งก็คือหน่วยของพระพุทธนะครับ เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สิบข้อที่เราทำไปแล้วนะครับ คะแนนที่เราได้เต็มหรือว่ามีข้อผิดข้อไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้อที่ถูกคือข้อไหนกันแน่นะครับ อ่ะโอเค มาดูข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่เกี่ยวข้องกับความสำคัญของพระพุทธศาสนาอ่าเขาต้องการข้อที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ เรามาดูกอไก่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ อันนี้เกี่ยวไหมนะอันนี้ก็เกี่ยวอยู่นะนะอันนี้ก็เกี่ยวนะลูก เกี่ยวกับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ ศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของบุคคลเนาะ ขอไข่วัดเป็นที่ประกอบศาสนาพิธีจริงไหม พิธีกรรมทางศาสนาบางพิธีต้องจัดอยู่ที่วัดจริงไหม อันนี้ก็จริง นะลูก คอควายเป็นสถานที่จัดงานรื่นเริงต่างๆอ่ะ อันนี้มีไหมนะ มีไหมก็มีบ้างเนาะ มีบ้าง แต่เรามาดูกันว่ามันสำคัญและเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาไหมนะ งั้นก็ขอมาร์กไว้ก่อน งองูวัดเป็นสถานที่ในการปฏิบัติธรรมและฝึกจิตใจ โอ้อันนี้ใช่แน่นอนเกี่ยว แล้วคอควายก็คือข้อที่ไม่เกี่ยวข้องนะลูก ถามว่ามีจัดไหมงานรื่นเริงที่จัดในวัดมีนะลูกแต่มันจะไม่เกี่ยวข้องกับความสำคัญของศาสนาพุทธนะ เพียงแต่ว่าวัดเนี่ยสามารถใช้เป็นที่จัดกิจกรรมของพุทธศาสนาหรือว่า เป็นที่จัดกิจกรรมของชาวพุทธได้นะลูก เหมือนเป็นที่สาธารณประโยชน์ได้นะ ต่อไปข้อสอง ข้อใดแสดงให้เห็นว่าพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธเออ อะไรที่เป็นสิ่งแสดงให้เห็น นะว่าเครื่องพุทธศาสนาพระพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ นะ ก็ไก่ดูดวงกับพระสงฆ์ นะ อันนี้ใช่ไหม มีอ่ามีการดูดวงอยู่นะลูก มีการดูดวงอยู่ แต่ว่าหลักจริงๆแล้วของศาสนาพุทธเราเนี่ยไม่ไม่มีการดูดวงนะนะลูก ไม่มีการดูดวงนะ สอง เชื่อถือลางบอกเหตุ อันเนี้ยเป็นความเชื่อดั้งเดิมที่อยู่กับคนไทยมา นานแล้วเนาะ แต่ว่าถามว่าเป็นหลักของศาสนาพุทธไหมก็ไม่ใช่อีกนะลูก ไม่ใช่อีก แต่ถามว่าในชีวิตประจำวันเรามีไหมมี เพราะเป็นความเชื่อที่ถูกถูกอ่าตกทอดนะสืบทอดผ่านกันมาจากรุ่นสู่รุ่น นะ คอควายพกเครื่องรางของขลัง นะอย่างเช่นห้อยสร้อยพระพกอะไรของอ่าของเครื่องรางของขลังเนี่ยถามว่ามีไหมมีแต่ว่ามันไม่ใช่หลักของศาสนาพุทธนะลูก เป็นสิ่งที่คนรุ่นหลังเนี่ย ทำขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่ว่ามันไม่ได้ถูกต้องตามหลักของศาสนาจริงๆ อาจจะใช้ศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจช่วยผ่อนคลายความทุกข์นะคลายความกังวลเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามหลักธรรมถึงจะใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้ อย่างถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์นะลูก อันอื่นเนี่ยถามว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้ไหมเป็นได้อยู่นะ แต่ว่ามันจะไม่ตรงกับหลักธรรมคำสอนอ่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกข้อที่ตรงกับหลักธรรมคำสอนมากที่สุดก็คือ เราควรจะปฏิบัติตามหลักธรรมเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้ององู ที่สามชีวิตของคนไทยนั้นผูกพันกับพระพุทธศาสนาตั้งแต่เกิดจนตายเออ ตั้งแต่เกิดจนตายเลย จากคำกล่าวหมายถึงข้อใดเนี่ยคนไทยผูกพันกับพระพุทธศาสนาเนี่ยตั้งแต่เกิดจนตาย หมายความว่ายังไงนะหมายความว่าตอนเราเกิด เวลาถึงวันเกิดครบรอบวันเกิดเราก็จะมีการทำบุญใช่ไหมลูกทำบุญตักบาตรวันเกิดของเราเพื่อเป็นเพื่อความเป็นสิริมงคล พอตายไปก็ต้องมีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอีก พระสงฆ์ก็จะมาสวดให้นะนะทำพิธีกรรมทางศาสนาอีกนะก่อนที่จะเผาศพก็ต้องมีการทำพิธีกรรมทางศาสนาอีก ให้พระสงฆ์มาสวดมาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือผูกพันตั้งแต่เกิดจนตายคราวนี้เรามาดูว่าข้อความใดเนี่ยที่มันจะหมายถึงว่าพิธีกรรมต่างๆมันผูกพันกับเราตั้งแต่เกิดจนตายก็ผู้ใหญ่บ้านกำลังสนทนาธรรมกับหลวงพ่อ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตอนเกิดหรือตาย เพราะฉะนั้นยังไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ชัดเจนนะยังไม่ชัดเจน ขอไข่ปันนิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญวันเกิดที่บ้านอ่ะ มีตรงนี้คำว่าวันเกิดเออมีคำว่าวันเกิดนะ มาร์กไว้ก่อน คอควาย ชาวบ้านช่วยกันจัดเตรียมงานทอดผ้าป่า อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับอ่าช่วงเกิดหรือช่วงตายของคนเนาะ งองูกุ้งไปเวียนเทียนวันวิสาขบูชา อ้อ อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับช่วงเกิดหรือช่วงตายนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกี่ยวกับช่วงเกิดหรือช่วงตายของคนเราก็น่าจะเป็นขอไข่นะที่ปันนิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญวันเกิดที่บ้านนั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่สถานที่ใดใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของพระพุทธศาสนา นะอันนี้ต้องอันนี้ข้อนี้ควรตัดทิ้งเลยเนาะมีคำว่าคริสต์ใช่ไหมลูกก็น่าจะเป็นอ่าที่ประกอบศาสนาหรือว่าศาสนพิธีของ ศาสนาคริสต์นะ ก็น่าจะไม่ใช่ของพุทธ ขอไข่อุโบสถ อุโบสถหรือบางทีเราเรียกว่าโบสถ์นั่นเอง นะอันนี้จะอยู่ในวัดนะลูกอยู่ในวัด เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็จะเป็นข้อขอไข่นี่แหละ ส่วนมัสยิดเนี่ยเป็นของศาสนาอิสลาม นะ สุเหร่าเนี่ยก็ไม่ใช่ คือชื่อเรียกศาสนาศาสนสถานของศาสนาอิสลามอีกชื่อหนึ่งนะคล้ายกันกับมัสยิดนั่นแหละลูก ต่อไปข้อที่ห้าข้อใดไม่ใช่ศาสนพิธีที่ทำในวัด นะ อันไหนที่เป็นพิธีกรรมทางศาสนาที่ ไม่ได้ทำในวัดกอไก่ทอดกฐินอันนี้ทำในวัดอยู่นะเพราะว่า เป็นการไปถวายผ้าไตรจีวรนะลูก ขอไข่ทอดผ้าป่านี่ก็เป็นการทำในวัดอีกเนาะคอควายการเวียนเทียนแล้วก็ไปเวียนรอบพระอุโบสถหรือว่าเวียนรอบโบสถ์อีกก็ทำในวัดเหมือนกัน ส่วนงองูเนี่ยการขึ้นบ้านใหม่ เราไม่ได้ทำในวัดนะลูก เพราะว่าเราทำที่บ้านของเรา ถ้าหากเราทำสร้างบ้านใหม่เสร็จใช่ไหมก็จะมีการนิมนต์พระมาสวดนะทำบุญขึ้นบ้านใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลนะให้ความสบายอกสบายใจแก่เจ้าบ้านเนาะ เพราะฉะนั้นการขึ้นบ้านใหม่จะทำที่บ้านหลังใหม่ เนาะไม่ได้ทำในวัดนะลูก ต่อไป ข้อที่หกเหตุใดจึงถือว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยอ่า ทำไมถึงถือว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทยอ่ามาดูกอไก่ เผยแผ่เข้ามาในไทยนานแล้ว อันเนี้ย ยังไม่ใช่ ทำไมนะครูเห็นหลายคนตอบก็เลยจะอยากจะขอชี้แจงตรงนี้ละเอียดนิดนึงนะลูก การที่เผยแผ่เข้ามานานแล้วไม่ได้หมายความว่าจะต้องกลายเป็นศาสนาประจำชาตินะ เพราะว่าก่อนที่ศาสนาพุทธจะเข้ามาเผยแผ่ในช่วง สมัยสุโขทัยของเราเนี่ย ก่อนสุโขทัยอาณาจักรที่รุ่งเรืองต่างๆอย่างเช่นอาณาจักรศรีวิชัย นะอาณาจักรขอมโบราณอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงนั้นนะลูกจะเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยจะจะบูมมากเลยจะจะถือว่าเป็นศาสนาที่แบบ คนนับถือเยอะที่สุดในแถบในแถบนี้เลยแถบดินแดนสุวรรณภูมินี้เลยนะก็คือแถบ ประเทศไทยเรานี่แหละ แต่ว่าพอศาสนาพุทธเข้ามาเผยแผ่ใช่ไหมก็จะเริ่มเจริญรุ่งเรืองเข้ามาเนาะทำให้คนส่วนใหญ่นับถือพอคนส่วนใหญ่นับถือคนหมู่มากนับถือก็จะกลายเป็นศาสนาประจำชาตินั้นๆนะ เหตุผลที่พระพุทธศาสนากลายเป็นศาสนาประจำชาติไทยเพราะว่าคนส่วนใหญ่นับถือนั่นเอง นะอันนี้ก็ไม่เกี่ยวศาสนาอื่นที่เกิดในเอเชียก็ก็ไม่ใช่ศาสนาประจำชาติก็มีนะลูกเป็นศาสนาที่น่าเลื่อมใสทุกศาสนาก็น่าเลื่อมใสหมด นะต่อไป ข้อที่เจ็ดการเวียนเทียนมีจุดประสงค์อย่างไร อันนี้พิมพ์ตกนิดนึงนะ อย่างไรนะลูก ก็การเวียนเทียนใช่ไหมเราจะถือดอกไม้ธูปเทียนใช่ไหมลูกแล้วไปเดินรอบโบสถ์สามรอบใช่ไหมเพื่อเป็นการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เพราะฉะนั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรียกรวมกันว่าพระรัตนตรัยข้อที่ถูกต้องจึงเป็นข้ององูเพื่อระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย นะ ข้อแปด ประเพณีในข้อใดที่จัดได้เฉพาะในวัดอ่ามีที่ไม่ได้จัดในวัดแล้วใช่ไหมคราวนี้มาดูว่าอะไรที่จัดได้เฉพาะในวัดเหมือนกอไก่เนี่ยสงกรานต์เราไม่จำเป็นจะต้องจัดในวัดเสมอไปใช่ไหมลูกเราก็จัดข้างนอกได้จัดที่บ้านก็ได้นะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ลอยกระทงก็ ไม่จำเป็นจะต้องจัดในวัดก็ได้ เนาะเราจัดที่อื่นที่เป็นท่าน้ำมีแม่น้ำลำคลองเนี่ยสามารถทำได้หมดเลย ทอดกฐินเนี่ย อันนี้เนี่ยจะต้องจัดในวัดเพราะมันเป็นการถวายผ้าไตรจีวรนะลูกกฐินก็คือชื่อเรียกผ้าไตรจีวรชนิดหนึ่งเนาะแล้วก็มันเป็นการถวายให้พระสงฆ์เป็นลักษณะของสังฆทานก็คือการถวายให้แก่สงฆ์ นะเพราะฉะนั้นพิธีกรรมนี้จะทำได้เฉพาะในวัด เนาะแต่การทำบุญตักบาตรเนี่ยเราสามารถทำได้ไม่ต้องทำในวัดก็ได้เพราะพระสงฆ์มาบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเราก็ยังสามารถทำได้เลยอยู่เนาะเพราะฉะนั้นประเพณีหรือว่าพิธีที่ต้องทำในวัดเนี่ยก็จะในข้อนี้สี่ตัวเลือกนี้ก็จะเป็นพิธีทอดกฐินคือข้อขอควาย นะลูก ข้อเก้าศาสนาพุทธมาเผยแผ่ในไทยตั้งแต่ยุคสมัยใดอ่ะก็ได้พูดกันไปอยู่น้อยนิดนึงเนาะมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยนะลูกสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะ ต่อไปข้อที่สิบ นะข้อที่สิบข้อใดแสดงว่าพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมการทำความดี กอไก่ชาวพุทธไปวัดในวันสำคัญทางศาสนาอ่าอันนี้ก็ใช่นะพอถึงวันสำคัญทางศาสนาชาวพุทธก็จะไปรวมตัวกันแล้วก็ไปทำบุญร่วมกันทำความดีอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้ก็ใช่อยู่ ขอไข่ชาวพุทธปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนด้วยความเลื่อมใสอันนี้ก็เป็นการทำความดีเพราะว่า หลักธรรมคำสอนก็คือสอนให้เราเนี่ยเป็นคนดีเนาะ ข้อควายชาวพุทธใช้วัดเป็นที่จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์อันนี้ก็ใช่นะสาธารณประโยชน์แสดงว่ามันก่อให้เกิดประโยชน์แก่สาธารณะก็ทำให้สังคมเนี่ยเป็นการพัฒนาชุมชนสังคมขึ้นมาก็เป็นการทำความดีอีกอย่างหนึ่งฉะนั้นทั้งสามข้อนี้ก็ถือเป็นการทำความดีหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกงองูก็คือถูกทุกข้อนั่นเองนะโอเคคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะลูกสิบข้อนี้นะก็หวังว่าทุกคนจะได้ทบทวนก่อนสอบเนาะเดี๋ยวจะสอบแล้วนะจะสอบแล้วนะวันจันทร์นะลูกนะขอให้ทุกคนโชคดีนะลูกสวัสดีครับ